หลังจากที่เราออกแบบ Schematic เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ เราจะมาทำการ convert เจ้าตัว Schematic พวกนี้ให้กลายเป็น PCB หรือให้กลายเป็น Footprint นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการวางลายทองแดง ในคลิปมันก่อนผมสอนไปหมดแล้วเนาะในฝั่ง Schematic ผมจะไม่สอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Schematic แล้วนะครับ ก็จะอัปเดตตัวนี้หรือ convert ตัวนี้ไปใช้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการ convert นะครับก็คือง่ายมากนะครับ ให้เราเปิดมาที่เจ้าตัวไฟล์ที่เราต้องการ convert หรือว่าไฟล์ schematic ที่เราต้องการ convert ซึ่งของผมเนี่ยมันชื่อว่าชีต1ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ให้เรากดไปที่ design นะครับ และให้เรากดไปที่ convert schematic to PCB นะครับ เราอย่าเพิ่งกดอัปเดตนะครับ อัปเดตจะใช้ในตอนที่เรามีการแก้ไข schematic แล้วก็กดอัปเดตนะครับ เรากด convert ครับ พอ convert แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างของ PCB ขึ้นมานะครับ ซึ่งในหน้าต่างนี้นะครับ มันจะบอกว่าเราต้องการใช้ unit หรือว่าใช้ขนาดเนี่ยเป็นแบบมิลลิเมตรหรือเป็นมิลนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนได้นะครับเบื้องต้นผมจะใช้เป็นมิลลิเมตรก่อนนะครับ ตัว copper layer นะครับ ลายทองแดงเราจะใช้กี่ layer นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะออกแบบกันอยู่ที่ 1 หรือ2 layer แต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตใช้2 layer นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัว board outline นะครับ ตัวนี้มันถูกตั้ง default เป็น rectangular นะครับ หรือว่าตัวรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งเราสามารถปรับเป็น round rectangular ปรับเป็น circle circle ก็คือจะเป็นบอร์ดกลมๆ ตัว round rectangular คือจะเป็นบอร์ดสี่เหลี่ยมที่มีขอบโค้งๆนะครับ ผมขอเป็น rectangular ทั่วไปก่อนนะครับ เราจะสามารถเซตตัว start ของตัว outline board ได้ เดี๋ยวผมขอเซตไป00นะครับ start ที่ 00 แล้วก็กว้างยาวบอร์ดนะครับ ผมเซตไปสัก 60คูณ60 แล้วกันนะครับ ซึ่ง outline board มันสามารถแก้ไขทีหลังได้นะครับ แต่เราสามารถเซตไว้ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วส่วนตัวผมนะ ผมจะยังไม่ทำตรงนี้ จะเริ่มที่หลังนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ให้เราเซตไปก่อน เดี๋ยวจะงงนะพอกด apply ปั๊บ เราก็ได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว จะเห็นว่า outline board เนี่ยจะเป็นเส้นสีม่วงนี่นะครับ แล้วก็จะได้ component มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถลากเจ้าตัว component นะครับ ทั้งหมดนี้วางในส่วนของตัว outline board ได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ gesture mouse หรือว่าการคลิก drag นะครับ คลิก move ก็คือคลิกขวาแล้วก็ pan นะครับ pan หน้าจอได้เหมือนกันเลยนะครับ เราสามารถใช้ space bar ในการหมุนนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าคำสั่งของตัว schematic เนี่ยเอามาใช้งานกับคำสั่งของฝั่ง PCB ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับพอเราลากเสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้เซฟเลยนะครับ ครั้งแรกเซฟไปก่อนกด Ctrl S นะครับเพื่อเซฟ พอเซฟปั๊บนะครับ ด้านซ้ายมือในโปรเจกต์ Arduino เนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่ามีไฟล์ที่ชื่อ PCB ตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในการ convert schematic มาเป็น PCB นะครับ ในคลิปนี้ผมทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีหลังในคลิปต่อๆไป